เดิน
สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ FC อันนี้สาวโกโกวานะคะ ทั้งพี่และน้อง ออกสำรวจพื้นที่ใหม่นะคะ ถนนใหม่ เพิ่นกำลังเอาหินใส่ ออกสำรวจถนนใหม่
เฮ้เฮ้
สาวโกโกวา สาวหน่อยสาวใหญ่
เฮ้เฮ้เฮ้ย
ถอยถอย <laughs> สาวมีตังค์แล้วก็สาวอุ้มบุญนะคะ
มา เป็นจังได มาทางใหม่
ทางใหม่ สาวโกโกวา <laughs> โอ้ย หมวกหาย คุณนาย หมวกหาบ่พอ
เฮ้ เออมันมีแนวเล่มดอก ทางดำเลย ทางยางมวนเนอะ
<laughs> ในถนนใหม่ ยังเร็วแท้
เฮ้ย มา
แต่งตัวสวยๆนะคะ ย่างอ้อมบ้านซื่อๆนี่ล่ะค่ะ สาวคนงาม
โอ้เดี๋ยวสะดุดสะดุดย่าง
จะว่ายางแบบใด คุณนายนะคะ เรียบร้อยมาก
ฮะ
ฮะ คือยางเฝ้าแท้
ย่างม่วงที่ไปข้างหลัง
โอ้ บกม่วงใหญ่
นี่ไงล่ะ
เออ ไม่บอกยางใหญ่เลย
มา
ยางงวกใส่งวกขัวอยู่
ถึงมา พี่ไปไทยเพมาพี่ มาทางพี่
สีเขาปลาแล้ว เอาเล็บหญ้าจักหน่อยก่อน
มาพี่
ไปหาพี่ปีตี
มาพี่ มาพี่โอ้
<laughs> คุณนาย คุณนาย สิเขาปลาแล้ว <laughs> ท้องไปเขาโค้งทาแล้วท้อง เอากินหญ้าก่อนจักหน่อย เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง หาเล่มหญ้าข้างทางก่อนหญ้าคืองามแต่พักก่อน
กินก่อนเอา
เฮ้ยยังล่ะคนไงกลุ่มอยู่ทั้งผุน จะเพชรหยังท่องฮะ จะเพชรหยังมา ขีดินไงง่องเลย
เที่ยวพื้นที่เที่ยวทาง
ฮะท่องเที่ยทาง
โอ้ตำหิน
โอ้ยแสบแห้ง คำใหญ่ๆ เอาสองขาเลยเถอะนี่ <laughs> เอา หลุดปลากล้วยพี่ปีแล้วเขาไปยัง
ไป ทักหยุดไปอย่างมา พี่ มาแซ่บแห้ง
เดินหากินหญ้าแล้ว
มา เด็ดดิ้นลิ้นอยู่บน
นี่คนสำรวจเส้นทางให้ เล่นเอาก้อนน้ำหนา
ผ่านบ่
ผ่านบ่อทางดีบ่ปลอดภัยบ่ เอา อยากกินก่อนพอ คุณนาย คุณนายก็ยืนดีแต่คุณนาย เป็นจังได เอา สาวโกโกวา หลงทางมา
สร้างค่ะอยู่ชุมพลนี่ค่ะ
ยังล่ะ อันนี้เคลียร์ทางแต่นี่คนเคลียร์ทาง
เด็ด
<laughs> ท่องเคลียร์ทางให้แล้ว ปลอดภัยอุ้ม ท่องเคลียร์ทางให้แล้ว <laughs> สักเดือดสักเดือดเลย
เดิน
เฝ้าแห้ง
โอ้ยไปทางไหนเฮ้ย พอเขามองน้ำเขาพี่
โทรมึงเลย
อยู่ไปกินยามองนั่นเหรอ
ออกกำลังกายนะคะ สาวอุ้มบุญ แหน่กอไผ่เพิ่น
เอ้ยพวกย้ำเว้นกับเพิ่นมา
กอไผ่กอไผ่ โอ้ยก็จะให้
คือมาถือทางกันเลย
<laughs> สมเขียวนะคะ
เดินมา โอ้
อยาก
ไม่ไหวแล้ว
เอา
อยากพูดเขา
ดูใจก็ไผ่เพิ่นแล้ว เอา
ไป
สิหาอย่างล่ะ หาหนอติ
มา มาโค้งไปยังมา
<laughs>
โอ้ย เฮ้ยมา ของเพื่อนของน้องเพื่อนว่าแม่ของเรา เฮ้ย แม่ของเรา
ออกสำรวจพื้นที่นะคะ คุณนาย
เอาอีกแล้ว โอ้ยคงไม่ได้หรอก
<laughs> แต่ของเพิ่นสิให้
มาพอแล้วมา
ไปไปไป โอ้บกม่วงคือดกแต่
มา
นั่นนั่นนั่นลอยบกม่วงเพิ่นได้ เห็นบกม่วงดกสิลอยบกม่วงเพิ่นติ ออกกำลังกายนะคะ สาวอุ้มบุญ ย่างเลาะหากินหญ้า หอบบ่ล่ะ
นั่นเอาปลาไปอีกแล้ว
<laughs>
เฮ้ย นี่เป็นบ่ได้เลย
อุ๊ย อันนั้นก็กินเป็น
อยาก
โอ้ย
ตัวจะไปหาให้เนาะ
อยาก เสียบ แซ่บแซ่บ
อยากอ่อน
กินเอา กินเอา เราหยาปวดปวดเลย
มา
คุณนาย
มา มาสองคำสองคำพ่อ
แซ่บแซ่บพอ อุ้มกำลังแซ่บ
เฮ้ยลงมา
ท่องไปใส่เกียร์อย่างอยู่พุ่น
นั่งเล่นนั่งเล่น
ออกกำลังกายนะคะ วันนี้ ยัง หากินหญ้าเล่นๆค่ะ สิร้อยต้นกล้วยเพิ่นอีกละ
พ่ออู้เดี๋ยวมื้ออื่นมางานวันเกิดแซ่ผมเนี่ยเด้อ
เอาใช้เพิ่มเกิดมืออื่นติ
จ้ามื้ออื่น
จ้า
เรียนเชิญพ่ออูดตรงนี้เลย
<laughs> โอ้ ใช่เพิ่มเกิดมืออื่น ว่าแม่นจะได้กินอีกละตัวนี่ จ้ะ <laughs> ดุดปลามันเป็นหยังพี่น้องเอ้ยดุดหากินลูกสาว ออกกำลังกายนะคะ สาวอุ้ม กับคุณนายมีตัง <laughs> คุณนายเรียบร้อยแห้งคุณนาย <laughs> จักเสียวหมาจักเสียวสั่งเนาะ <laughs> ฮะ เออจุดย่วยแล้ว เจ้าจุดย่วยแล้ว มาเด้อสาวแก้วมาเด้อย่างออกกำลังกาย
ครับ สวัสดีครับ มานี่มานี่ เท่าไหร่อยู่เจ้า เท่าไหร่นะ
ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแม่ๆนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจ ให้กับครอบครัวน้องอุ้มบุญเข้ามาแล้วก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ